เคยไหมคะที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ถึงจุดที่อยากจะเป็น หรือยังติดอยู่ในมุมเดิมๆ ความคิดเดิมๆ ที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ มาลองร่วมค้นพบวิธีสร้าง mindset ที่ทรงพลัง ที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีคิด แต่ยังเปลี่ยนชีวิตคุณด้วยนะคะ คำว่า mindset หรือที่เราเรียกกันว่ากรอบความคิดหรือว่าแนวคิด มันก็จะเป็นวิธีการที่เรามองโลก วิธีคิดหรือทัศนคติที่ฝังแน่นอยู่ในตัวเรา เรื่องของกรอบความคิดนั้น มันจะช่วยสะท้อนถึงวิธีที่เราจะใช้กรอบหรือใช้มุมมองเฉพาะต่อการพิจารณาหรือตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ซึ่งถ้ามันเป็นกรอบความคิดที่มันทรงพลัง นั่นหมายถึงว่าการที่คุณมีมุมมองหรือทัศนคติที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาให้ตัวเราเติบโตขึ้น เช่นตัวอย่างถ้าคุณทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดในงานของคุณ แต่คุณมองว่ามันเป็นโอกาสในการที่คุณจะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง แทนที่จะมองว่านั่นเป็นความล้มเหลวของคุณ นี่ก็คือการมีกรอบความคิดที่เป็นกรอบความคิดเรียกว่า growthmindset นั่นเองค่ะ คุณสมบัติของกรอบความคิดแบบที่เติบโตและทรงพลังแบบนี้ มักจะเป็นคนที่ไม่กลัวความล้มเหลว และมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน และไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้ง แต่เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คนคนนั้นแข็งแกร่งขึ้น พัฒนาขึ้น คนที่มี growthmindset จะเชื่อว่าสามารถที่จะพัฒนาได้ แม้ว่าตัวเองยังทำตอนนี้ไม่ได้ แต่ไม่ได้แปลว่าต่อไปจะไม่ได้ และเขาไม่ได้ติดอยู่กับความคิดที่ว่าต้องมีพรสวรรค์หรือต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มาช่วยถึงจะสำเร็จ อีกทั้งคนที่มี growthmindset แบบนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีกรอบความคิดที่สามารถจะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้ดีกว่า พร้อมที่จะท้าทายและลองกับสิ่งใหม่ๆ และให้ความสำคัญกับความพยายามมากๆ จะมุ่งมั่นในความพยายามมากกว่าผลลัพธ์ และการให้คุณค่ากับความพยายามนั้นทำให้มีแรงใจในการทำสิ่งต่างๆต่อไปนั่นเองค่ะ ก่อนจะพูดถึงวิธีการสร้าง mindset ที่ทรงพลังนะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของอุปสรรคที่ทำให้เรามีกรอบความคิดที่ไม่แข็งแรง อุปสรรคเหล่านั้นได้แก่ ข้อแรก ความกลัวความล้มเหลวค่ะ หลายๆคนกลัวความล้มเหลวหรือกลัวถูกวิจารณ์ จึงหลีกเลี่ยงความเสี่ยง หรืองานที่มันท้าทาย เพราะกลัวว่ามันจะผิดพลาด ความกลัวนี่แหละค่ะที่มันทำให้เรายึดติดอยู่กับความคิดที่ว่าเราทำไม่ได้ ฉันไม่เก่งพอ แต่วิธีการก้าวข้ามความกลัวความล้มเหลวนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้ลองมองว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่สามารถสำเร็จได้ง่ายๆ แล้วค่อยๆขยายขอบเขตท้าทาย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเห็นว่าความล้มเหลวมันคือโอกาสในการเติบโต และความคิดแบบนี้แหละค่ะ ที่มันจะบอกคุณได้ว่านี่แหละ คุณกำลังก้าวสู่วิถีของผู้มี growthmindset แล้วล่ะค่ะ อุปสรรคข้อที่2นะคะ ก็คือความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ความไม่มั่นใจในตัวเองมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า ความพยายามอาจจะไม่เพียงพอ แล้วคิดว่าเราไม่ดีพอที่จะประสบความสำเร็จ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าในเมื่อยังไม่สำเร็จก็ ละทิ้งความพยายามไปก่อนก็แล้วกัน มันก็เลยกลายเป็นทำให้เราไม่เห็นผลลัพธ์ วิธีการฝึกที่จะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกของการไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เขาบอกว่าการตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญ แต่ถ้าหากว่าเราตั้งเป้าหมายที่มันไม่เหมาะสมกับตัวเรา การที่เราไปถึงเป้าหมายได้ยาก หรือไปถึงเป้าหมายได้ช้า มันก็จะยิ่งเป็นการทำให้เราเพิ่มความรู้สึกที่ไม่มั่นใจว่าเราจะสำเร็จหรือเปล่า เพราะฉะนั้นฝึกตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมค่ะ และเมื่อทำสำเร็จก็ให้รางวัลตัวเอง เพื่อสร้างความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองค่ะ อุปสรรคอย่างที่3 อันนี้เนี่ยมักจะได้ยินกันบ่อยๆว่า เรามีสภาพแวดล้อมที่มันไม่สนับสนุนนั่นเอง บางครั้งการที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเต็มไปด้วยคนที่คิดเชิงลบ หรือไม่เห็นด้วยกับการพัฒนาตัวเองที่เรากำลังทำอยู่ มันอาจทำให้เรารู้สึกเสียความมั่นใจ และก็ยากที่จะรักษา growthmindset ของเราไว้ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะพยายามหากลุ่มคนที่สนับสนุนการพัฒนาตัวเอง เช่น กลุ่มเพื่อนหรือกลุ่ม คนใหม่ๆ ที่มีแนวคิดเชิงบวก หรือการเข้าร่วมกับ องค์กรหรือคอร์สต่างๆ ที่มันจะช่วยเสริมสร้างทัศนคติเชิงบวกให้กับเรานะคะ สิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เรามีแรงใจและก็มีแนวร่วมในการพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นค่ะ อุปสรรคอย่างที่ 4 ซึ่งก็คือความเคยชิน แต่มันเป็นความเคยชินกับความคิดที่เป็น Fixed Mindset Fixed Mindset ก็คือคนที่มีความคิดยึดติดแบบเดิมๆ เชื่อว่า ความสามารถของคนถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดไม่สามารถพัฒนาได้ ซึ่งถ้าหากมีความคิดเคยชินกับเรื่องของ Fixed Mindset แบบนี้นะคะ ก็อาจจะต้องเริ่มจากการท้าทายความคิดเชิงลบ เช่นถ้าหากเราคิดว่าฉันไม่ถนัดเรื่องนี้ ก็ให้ลองเพิ่มคำไปอีกสักนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่ถนัดเรื่องนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าต่อไปฉันจะทำมันไม่ได้ การพูดแบบนี้นะคะ เพื่อให้เรารู้สึกว่าความสามารถนั้นเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนากันได้นะคะ อุปสรรคอย่างที่ 5 ที่ขัดขวางการเติบโตหรือการพัฒนาทางด้านความคิด นั่นก็คือ การไม่เห็นผลลัพธ์สักที การไม่เห็นผลลัพธ์สักทีเนี่ยมันหมายถึงว่าบางครั้งเราทำอะไรไป แล้วเรารู้สึกว่ามันใช้เวลานาน แล้วมันจนทำให้เราหมดกำลังใจ เมื่อเราไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที เราก็จะละทิ้งความพยายามนั้น ซึ่งในข้อ 2 เราได้พูดถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายให้เหมาะสม เวลาที่เราจะตั้งเป้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้เราตั้งเป้าหมายที่มันเหมาะสมกับตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เราไม่เห็นผลบางครั้งเราอาจจะตั้งเป้าหมายที่มันเกินความสามารถหรือว่าเกินสิ่งที่เราจะทำได้ณช่วงเวลานั้นๆไปมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือตั้งเป้าหมายให้เล็กๆสั้นๆ สามารถทำได้ในระยะเวลาสั้นๆ และเราก็หมั่นที่จะวัดผลเป็นระยะๆนะคะ เพื่อให้เรารู้สึกว่า เราไปในทิศทางที่มันถูกต้องแล้วนี่ เรากำลังพยายามที่จะบันทึกความสำเร็จหรือบันทึกความก้าวหน้าของเราไปทีละขั้นทีละขั้น เพื่อจะช่วยส่งเสริมให้เรามีกำลังแรงใจทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ 5 ข้อที่กล่าวไปแล้วนั้นนะคะ มันก็เป็นอุปสรรคที่มันเป็นตัวขัดขวาง mindset ของเรา mindset อันทรงพลังของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาสร้าง mindset ที่ทรงพลังมันเริ่มจากการปรับเปลี่ยนวิธีคิด และการมองโลกของเราเองค่ะ เราจะมาพูดถึงวิธีการสร้าง mindset ที่แข็งแกร่งทรงพลังที่สุดข้อแรกกันค่ะ ก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณรู้ว่า คุณควรทุ่มเทความพยายามไปที่จุดใดบ้าง เป้าหมายที่ดีมันจะช่วยกระตุ้นให้คุณพัฒนาตัวเองและมองไปข้างหน้าเสมอ อย่างที่2คือการที่คุณฝึกความคิดตัวเองให้เป็นความคิดเชิงบวก การคิดเชิงบวกไม่ได้แปลว่าเราจะมองแต่ด้านดีแล้วเราก็ละเลยปัญหา แต่มันเป็นการยอมรับนะคะ และมองหาวิธีที่จะแก้ไข การมีแนวคิดหรือกรอบความคิดเชิงบวก จะทำให้คุณมีแรงจูงใจในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เคยเห็นคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายๆคนไหมคะ หรือไม่ต้องถึงระดับโลกก็ได้ ทุกๆคนจะเรียนรู้มาจากความล้มเหลวกันทั้งนั้น ไม่มีใครเลยที่อยู่ๆผ่านเข้ามาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิต แล้วจะประสบความสำเร็จได้ในทันที และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง mindset ที่ทรงพลังค่ะ การเรียนรู้จากความล้มเหลว การมองว่าความล้มเหลวเป็นเพียงบทเรียน ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ การล้มเหลวช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโต และให้รู้ไว้เสมอนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณล้มเหลว นั่นแปลว่าคุณกำลังจะมีทางใหม่ที่มันสร้างสรรค์ขึ้น และการมีความคิดสร้างสรรค์นี่แหละค่ะ จะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสใหม่ๆ มีการเปิดใจยอมรับแนวทางใหม่ๆ ทำให้คุณก้าวข้ามความจำเจหรือก้าวข้ามความล้มเหลวได้นั่นเองค่ะ และวิธีสร้าง mindset ที่ทรงพลังอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือ การอยู่กับปัจจุบันค่ะ การฝึกให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ปล่อยให้ความกังวลในอนาคต หรือความเสียใจในอดีตมาขัดขวาง mindset ที่ทรงพลัง คือการตั้งใจทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด และทั้ง 4 ข้อนี้แหละค่ะ ที่คือวิธีสร้าง mindset ที่ทรงพลังที่สุด ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ฝึกคิดเชิงบวก เรียนรู้จากความล้มเหลว และเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ อยู่กับปัจจุบันค่ะ มีหนังสืออยู่หลายเล่มเลยนะคะ ที่ช่วยพัฒนามุมมองเรื่องของ mindset แต่หนังสือเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นหนังสือของ Eckhart Tolle หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Power of Now ซึ่งเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะช่วยให้คุณฝึกฝนตัวเองให้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ทำให้คุณมีสมาธิในการเผชิญกับทุกสถานการณ์ และมีพลังจากการยอมรับความเป็นจริงนั่นเองค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจก็สามารถดูได้ที่ตะกร้าที่แนบอยู่กับคลิปนี้นะคะ หรือถ้าหากสนใจอยากจะฟังเป็นหนังสือเสียงนะคะ ก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ Mindset ที่ทรงพลังเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าเส้นทางเหล่านี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ หรือได้มาง่ายๆ แต่ความพยายามของเราในทุกๆวันมันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เห็นคุณค่าตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังรู้สึกว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เริ่มต้นสร้าง Mindset ที่ทรงพลังไปด้วยกันค่ะ